อ้าปากขึ้นหน่อยเสียงหวานๆก่อนเสียงหวานๆเสียงหวานๆหน่อย
อ่า อ่า อ่าอืม
เออ อ่ำ
อืม
อ่ำ
ดูอ่ะพี่รักไม่ได้เคี้ยวด้วยนะอมไปเลยด้วยนะ ใส่ลิ้นแล้วกลืนเลย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเมลอนนะคะ นี่ค่ะเต็มเลยค่ะเต็มกะละมังใหญ่เลยค่ะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณป้าเจี๊ยบนะคะที่สั่งเมลอนให้นะคะเราก็ไปรับมาแล้วนะคะ เมลอนจะบอกว่าหวานมากค่ะคนชิมไปก่อนแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ก็ตอนนี้กำลัง ปาดนะครับ ปาดเมลอนจะไปให้ลูกชายนะครับผม อ่ะ เอา ไป
นู่นค่ะเดี๋ยวให้น้องเมฆ
ให้น้องเมฆปาดแล้วก็เอา เอาไปกินก่อนครับ ขอให้ลูกชายได้กินก่อน
ไปกิน ให้ลูกชายได้กินแต่คนก็ชิมก่อนแล้วหวานมากเลยค่ะ
ครับ
เป็นเป็น เป็นเมลอนปลอดสารนะคะ นี่ค่ะอยู่ที่ตั้งถาวรนะคะเดี๋ยวโปรโมทร้านให้นะอยู่ติดติดกันกับบ้านขี้ตุ่นเลยนะคะขี้ตุ่นแลนด์ของเรา สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนาะที่มาก็ลองแวะเข้ามาได้นะคะร้านตั้งถาวรนะคะ ติดกับบ้านขี้ตุ่นตอนนี้ก็กำลังปาดกันอยู่นะคะเดี๋ยวปาด เอาใส่กะละมังเราจะเอาไปป้อนพี่น้องสองขุนนะคะ ได้กินเมลอนหวานๆนะคะ เห็นว่าทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะคะ
หนักมากครับ
เอา หนักมากเอาปิกอัพไปเอานะคะครั้งแรกเอาว่าจะเอาซาเล้งไปตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ไม่ได้ไปเอาเนาะเพราะว่า มันมันหนักค่ะกว่ากว่าจะมาถึงก็เลยเอาเป็น รอปิกอัพไปควาญรักก็มาถึง ค่ำหน่อยเมื่อวานเลยได้มาเอาตอนเช้านะคะ นี่ค่ะก็กำลังปาดกันอยู่นะคะเดี๋ยวปาดเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปป้อนพี่น้องสองขุนกันเลยนะคะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยเอาเอาทำอะไรทำอะไรพี่ขุนทำอะไร แม่ดูลูกชายทำอะไรหนู มาค่ะ ใช้ความพยายามมากในการที่จะเอาหญ้ามากินโอ้ ลูกชายใหญ่หนูทำอะไร ทุกคนเห็นหมดเลยแม่แม่เห็นหมดเลย หนูจะขโมยหญ้ามากินบ่ลูก ทำไมไม่กินลำต้นด้วยนี่นี่วันนี้คุณแม่มีของอร่อยมาฝาก จากป้าเจี๊ยบ
ขอบคุณครับก่อนครับเสียงดังๆเลย
ดูดูดูอะไรครับ
ครับ เสียงหวานๆขาสวยๆดีๆ ครับ ครับดีๆครับครับขาสวยๆดีๆขาสวยๆ
ครับขาสวยๆ
สวยสวยขาดีๆด้วยขาด้วยเอออ่ะอันันี้อ่ะ
คร บนี่นี่นี่ขอบคุณป้าเจี๊ยบครับอยู่ไกลแต่ก็ยังสั่งผลไม้ให้คุณครับ
อ้ำ อ่ะ
นี่ค่ะให้คุณทองด้วย
วางเลยครับวางมา นี่วาง
มาวางทางนี้เดี๋ยวป้อนเอาต้องแบ่งให้คุณทองด้วยนะคะ
เอาคุณทองก่อนเดี๋ยวป้อนเอา สูงบนบนสูง
โอ้ได้กินของอร่อยครับ
บน
ดูดูดูทำหน้า
เอา
อ้ำจะบอกว่าหวานมากเลยนะคะ
มัม
น้องเมฆปาดให้กิน ก่อนที่จะให้พี่ขุนกินคือจะฉ่ำมากเลยน้ำเวลากัดไปนี่คือน้ำน้ำจะจะเหมือนเรากินแตงโมอ่ะแต่เนื้อเนื้อจะอร่อยกว่าเนื้อแตงโมน่ะ
เริ่มมันเนียน
เนื้อเนียน พี่ขุน อร่อยไหมครับ
อาปากขึ้นอ่าอ่าปากขึ้นอ่า
เอ๊ะ
อาขึ้น
เอ๊ะเอ๊ะดูดำดูตา
อาปาก
เออ
ลงอ่า
ฮะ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  อืม อร่อยมากเลยครับพ่อขอบคุณป้าเจี๊ยบนะครับที่เมตตาพี่น้องสองขุนนะครับ
อาปากขึ้นอ่า
อืม
อ้ามเลย ลง
โอ้ อืมชอบค่ะของชอบ อืม
อร่อย
ปกติไม่เคยได้กินครับของแพงแบบนี้ไม่เคยได้กินครับพ่อไม่ซื้อให้กิน ได้กินอย่างมากก็แตงโม <laughs> กับแคนตาลูป
อร่อย
ดูดูหน้านะคะ
เอา
เออ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
โอ้พี่ขุน เมลอนนี้ละลายในปากหรือเปล่าคะทำไมอมลึดอมลึด <laughs> อมไว้แล้วกลืนเลยค่ะ หวานมากเลยครับแม่พอไปโดนในปากก็ละลายเลย
เอาเสียงหวานๆหน่อยเสียงหวานๆเสียงหวานๆหน่อยเสียงหวานๆหน่อย
คร
เออั
บ เดี๋ยวเอาให้น้องด้วยนะลูก
อ่าปากขึ้นหน่อยเสียงหวานๆก่อนเสียงหวานๆ
อ่า
เสียงหวานๆหน่อย
อ่า อ่าอืม
เออ อ่ำ
อืม
อ่ำ
ดูอ่ะพี่รักไม่ได้เคี้ยวด้วยนะอมไปเลยด้วยนะ ใส่ลิ้นแล้วกลืนเลย
เอา เสียงครับคุณครับคุณครับเสียงหวานๆหน่อยเสียงหวานๆหน่อยคุณครับ
อืม คุณบอกอร่อยมากเลยครับ คร
เอาสูงบนบนัสูง
บ เอาสูงบน
อ้าปากหน่อยอ้าปากก่อ
อ้าปากหน่อย
นงับ
หรือว่าอ่า
สูงบน อ้าปากหน่อยงับ
อ่า
บน งับ
ดูหน้า
งับ
เอ๊ะอร่อย
อร่ อย แน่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 
แน่แน่มีขออีก มีขออีก มีเคาะงวงขออีกนะคะ อ่า เดี๋ยวพ่อกำลังหยิบลูกใจเย็นใจเย็นค่ะ
อ่า ครับ
เออ
เสียงหวานๆครับ
แหม
อ่ะ
เร็วๆพ่อหิว พี่คุณไม่เคี่ยวได้พี่คุณอะน่ะ
แซ่บบ่
เอ๊ะ ให้น้องบ้างเด้อ อืม นี่ค่ะ โอ้โหดูอ้าปากเออ เอาทีละสองเลยโอ้ อ้าปากกว้าง
ดู
อืม
อ่า ไป
อันนี้เอาไปให้น้องค่ะ เดี๋ยวพอให้น้องเสร็จก็จะไปให้พ่อใหญ่ แต่พ่อใหญ่จะให้เป็นลูกเลยนะคะ แบ่งกันกินค่ะ มาแล้วคุณทอง เมลอนหวานหวานมาแล้วครับ ดูดูทำตาเหลือก หนูที่คุณเดินมาตาม พ่อเอาไม่ให้ผมกินหมดละครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆ
แหม
ขาสวยๆหน่อยหน่อยนะสวยสวยสวย
โอ้โอ้ โอ้หิวหิวหิวพ่อ
เสียงหวานๆหน่อย
หิว หิวคร
สวยสวยสวยัดีดีขาสวยสวย
บ
เออ อ้าปากหน่อย
ขอบคุณเมลอนป้าเจี๊ยบครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
อ้าปากหน่อยครับ
อ่ะกินกินกิน โอ้โอ้ค่อยๆกินลูกเอาไปเอาไปล้าง
รอ
อืม
เอาไปล้างก่อนครับ เอา อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหิวหิวหิวพ่อหิวครับ
อ่ะ
พ่ออย่าช้าพ่อ โอ้ดูดูดูค่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้ โอ้ยแย่งแย่งไม่เอาพ่อ แย่งจากมือพ่อเลยค่ะ ผมจะกินเอง อือ อืม มามา
สวัสดีครับสวยๆครับเสียงหวานๆหน่อยเสียงขาสวยๆดีดิ
คร
วับั
บ
สูง
สูง อื
อร่อย
มโอ้โหให้กินแล้วเดินหนีเขาเป็นแบบนี้ค่ะได้กินของอร่อยแล้วต้องเดิน ฮะอร่อยมากเลยพ่อเอามาอีกครับเอามาอีก
เสียงหวานๆหน่อยเสียง เสียง เสียงหวานๆเออ
ชอบ ชอบมากค่ะคุณจะชอบมากเลยดูดูหน้าดูตา ต้องขอบคุณป้าเจี๊ยบนะครับให้ผมได้กินของอร่อยอร่อยครับอร่อยมากเลย
เสียงหวาน
เสียงหวานหวาน
เสียงหวานๆก่อน เออ
เสียงหวานหวาน อร่อยไหมครับดูดูดู อ่ำ ขุนทองตาแป้ว
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยครับ ตา อืม
อ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้โห อัดอย่างเดียวเลย
พ่ออย่าช้าพ่ออย่าช้า ดูมือดูนะคะดูมือแบบจะดึงเอากับพ่อเหมือนพ่อป้อนช้า
อื ม
ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย
ครับ เขียวอันมุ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 ยมุมุยมุมุยมุมุย
<laughs> ขอบคุณ
อร่อยหรือเปล่าลูกอร่อยหรือเปล่า
อืม อืมอืม อืม
อืมอ้าว
อ่า
จะหมดแล้ว
อ่าชิ้นสุดท้าย
เอาชิ้นสุดท้ายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีครับสวยๆครับดีดีครับ ไม่เอาครับสวยๆครับดีดีครับสวยๆครับเอัอ
ไหนไหน คร บอามก็เดี๋ยวไปต่อพ่อใหญ่นะคะเอาใส่กระมังเอาไปเลยนะคะ เออ อ่ะกินกินพ่อใหญ่ ดูค่ะพ่อใหญ่ค่อยๆหยิบ อืด พ่อใหญ่จะเคี้ยวช้านะคะ นี่นะคะพ่อใหญ่จะค่อยๆกินนะคะ
ครับ ผมควาญรักครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับป้าเจี๊ยบนะครับที่เอ็นดู ครอบครัวของสีดอขุนเงิน พายขุนทองพ่อใหญ่ทองคำนะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับก็ขอให้ป้าเจี๊ยบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ก็ให้ร่ำให้รวยนะครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้บารมีพระครูประกรรมนะครับ ปกปักรักษานะครับ ให้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณครับ
ต้องขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะคะที่เมตตาพี่น้องสองขุนนะคะแล้วเราก็จะให้พ่อใหญ่กินกินไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ควานแจ็คมาเอากะละมังออกเนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ